แนะนำตัวหน่อยลูกสำหรับซีรีส์เรื่องของเรา
อ๋อ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมุกวรณิตค่ะ <laughs> อันนี้เรื่องของเราคือเรื่อง Shades ค่ะแต่ละคนแนะนำตัวเลย
เอาไปก่อน
สวัสดีค่ะปุยฝ้ายค่ะ
เอ
สวัสดีค่ะนิกกี้วริรัตน์ยมประสงค์ค่ะ
เออ
โอปอลกุลวิภาค่ะ
มิ้นท์เบญจนีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะพลอยจุฑามาศค่ะ
สวัสดีค่ะ อิงแลนด์ลดามณีค่ะ
อิงแลนด์ค่ะ ค่ะ
เรื่องราวของเรา
ค่ะ
พูดถึงอะไรยังไงครับเรื่องนี้
เรื่อง Shades เนี่ยก็จะเป็นซีรีส์วัยรุ่น sapphic เล็กน้อย <laughs> ก็ sapphic แหละ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับในโรงเรียนหญิงล้วนค่ะ ซึ่ง ก็จะมีเด็กหลากหลายสไตล์มาก และส่วนตัวมุกเนี่ยก็รับบทครูนลินทร์ซึ่งเป็นครูที่ เพิ่งมาทำงานเป็นครูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อายุยังค่อนข้างแบบไม่ได้ต่างกับเด็กมากทำให้เด็กอ่ะก็ยังกล้าต่อล้อต่อเถียงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคารพ
ไม่เคารพว่าง่าย ๆ ก็คือแบบต้องเราก็ต้องเอาให้อยู่ อันนี้คือ character ของเราอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนในโรงเรียนเนี้ยก็จะค่อนข้างเข้มงวดเรื่องของกฎระเบียบ แล้วก็เรื่องของความเรียบร้อย ความกุลสตรีอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นเรื่องที่ ท้าทายเพราะว่าเด็กแต่ละคนก็ค่อนข้างแสบ ซึ่งแต่ละคนก็อยู่ตรงนี้
เออ
ทุกคน
มันมีความอะไรนะมีความลับปกปิดโน่นนี่คือมันจะเป็น feel ค้นหาหรือยังไง
ก็จะมีความลับแต่ละคนก็คือจะมี character ที่ไม่เหมือนกัน อยากให้น้องๆเล่าว่า แต่ละคนมี character ยังไง
เริ่มจาก
เอาหนูเข้าไปตรงกลางเลยลูกเออหนูเข้าไปตรงกลาง
มาเพราะว่าไมค์มันไอ้นี่สลับสลับกัน
สลับกันเออ
แล้วถอยมานิด
โอเคค่ะ ของหนูนะคะ ของอิงแลนด์ก็คือได้รับบทเป็นเอิญค่ะ ก็คือจะเป็นเด็กที่ ย้ายเข้ามาในโรงเรียน แล้วก็ถูกรังแกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีความดราม่านิดนึงในตัวละครนี้ค่ะ
ตัวละครนี้จะโดนบูลลี่
character เราคือเป็นฝ่ายกระทำเหรอฝ่ายถูกกระทำ
ใช่ เป็นฝ่ายถูกกระทำใช่
อ่าประมาณ พลอย
ค่ะของพลอยก็รับบทเป็นนาโนค่ะ เป็นเด็กสาวที่ติด glam นิดนึงค่ะ อิงแลนด์เป็นผู้ถูกกระทำใช่ไหมคะ ของพลอยเป็นผู้กระทำค่ะ แต่ว่าจะกระทำแบบไหนก็ต้องรอไปดูในซีรีส์ค่ะ
ของมินนะคะ character ก็จะเป็นประธานนักเรียน เรียนดีมีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ชอบเรื่องเซ็กส์
อ๋อ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
แซ่บแน่นอนค่ะ ชื่อโซฟีนะคะในเรื่องค่ะ
แบบกระชับแบบกระชับ
ค่ะโอปอลนะคะ รับบทเป็นเอมี่ค่ะ ก็แน่นอนว่าทุกโรงเรียนหญิงจะต้องมีสาวเท่คนหนึ่งแน่นอน ก็จะเป็นคนคนนั้นเอง ซึ่งสาวเท่ที่แบบใครๆหลายคนแบบมองว่าสดใสหรือใดๆก็ตามก็จะมีความลับซ่อนอยู่เหมือนกันค่ะ ซึ่งจะเป็นความลับแบบไหนต้องรอติดตามชมในซีรีส์ค่ะ
ถัดมากับลูก
นิกกี้นิกกี้
ครับผมค่ะนิกกี้นะคะก็รับบทเป็นเบลค่ะก็ character เนี่ยมันจะมีความเหมือนเป็นแบบเด็กเดนนิดนึงแบบเด็กไม่รักกฎระเบียบในโรงเรียนก็คือโรงเรียนแบบ กฎระเบียบชัดเจนมากเคร่งมากแต่ว่า เราไม่สนใจ
แต่เราจะขัดทุกกฎระเบียบ
ขัดทุกอย่างทุกกฎระเบียบอย่างที่แบบเห็นไปแล้วในแบบที่จะเล็กๆน้อยๆก็คือแบบไปยืนดูดบุหรี่
อ่า
เอออะไรแบบนี้ใช่แล้วก็ไปต่อล้อต่อเถียงกับคุณครูคนใหม่
อ๋อเราก็เถียงกันตลอดอันนี้จะเป็นตัวที่เราเถียงกันตลอดเนี่ย
ตอบครูเหรอผู้ตอบครู
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ อ่ะ
ถัดมาลูก
มาปุยฝ้าย
ค่ะสำหรับปุยฝ้ายรับบทเป็นเจนนะคะ ก็ในเรื่องเนี่ยตัวละครของเจนก็เหมือนเป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งย้ายเข้ามาโรงเรียนหญิงล้วน ก็ภาพจำของเจนเนี่ยก็โรงเรียนหญิงล้วนเนี่ยเลิศเลอ perfect ดูดีใช่ แต่พอได้เข้ามาเรียนจริงๆแล้วเนี่ยโรงเรียนหญิงล้วนนี้มีเบื้องลึกเบื้องหลังที่มากกว่านั้นใช่ค่ะทำให้ตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะปรับตัวยากกับโรงเรียนนี้ใช่
มีมุมมืดเหรอโรงเรียนมุมมืด
ใช่ มืดหมดเลยมืดสนิทเลยทีนี้ <laughs> ใช่โอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงคะคุณครูมันเด็กดื้อสุด
เด็กดื้อยังไงบ้าง
ดื้อสุดๆไม่ได้ในเรื่องนะชีวิตจริงล้อเล่นล้อเล่น
ๆเออ
ล้อเล่นล้อเล่น ค่ะ ก็อันนี้มุกก็รู้สึกว่ามุกเป็นเกียรติเหมือนกันนะคะเป็นบทบาทใหม่ที่ยังไม่เคยได้รับ
อ่า
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งบริษัทนี้ก็เป็นบริษัทของฟุตชินภัทรอะค่ะก็เป็นเพื่อนกันมาอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณที่ให้เกียรติ <laughs> เราได้เล่นแบบเรื่องนี้มุกรู้สึกว่ามันน่าสนใจค่ะ
ในเรื่องเราต้องดุใช่ไหม
ในเรื่องอ่ะมันก็จะมีหลากหลายแบบจริงๆอ่ะเราเป็นคนที่ไม่ได้เก่งมากแต่เราพยายามฮึบที่จะต้องสู้ไงคะเพราะว่าเด็กนักเรียนแต่ละคนอ่ะมากันคนละ energy อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องดุในเวลาที่ต้องดุอะไรอย่างเงี้ยอย่างซีนที่เป็นไวรัลกับน้องนิกกี้
อ่า
ก็คือซีนที่ดูดบุหรี่
อ่า
คือนิกกี้เขาก็ดูดบุหรี่อยู่แล้วเราออกมาแล้วนิกกี้ก็เป็น
อ่า
feel แบบว่า ครูทำไม่เป็นนะดิอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอ่ะตัวละครเราอ่ะก็เป็นตัวละครที่ผ่านอะไรมาเยอะมากเหมือนกันไม่ได้ว่ามาเป็นครูที่เรียบร้อยอย่างทุกวันนี้ตั้งแต่วันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆก็ผ่านเรื่องราวเหมือนเด็กๆเนี่ยมาเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นแบบ
เอ้ย
เราก็มีบางมุมที่เราสู้บางมุมที่เราอ่อนแอเหมือนกันเงี้ยค่ะ
เราเป็นตัวดำเนินเรื่องเราเป็นตัวต้นเรื่องของทุกเรื่อง
จริงๆทุกคนคือตัวหลักด้วยกันหมดเลยแต่ว่าเราอ่ะเป็นครูอยู่ <laughs> ครูอยู่ค่ะใช่ค่ะ
เอาง่ายๆว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าแบบดูแล้วแบบจะได้แค่ความสนุกนะมันมีอะไรสอนของ
มีอะไร
ใช่ค่ะมีแน่นอนค่ะแล้วก็นอกจากนั้นก็นอกจากแบบความเข้มข้นแล้วดูเหมือนแรงแล้วเนี่ย
ไหม อ่า
มันก็มีความน่ารักแล้วก็มีความรักอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่รวมถึงหลายๆคนตรงเนี้ยเป็นน้องใหม่ที่การแสดงดี
อืม
ก็ฝากน้องๆด้วยนี่ตรงนี้ก็คือรักเหมือนลูกศิษย์จริงๆ <laughs> ฝากด้วยค่ะ
เริ่ม
อันนี้ก็จะเริ่มถ่ายทำช่วงต้นปีหน้านี้แล้วค่ะใกล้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 ๆนี้แล้วใช่ มีใหม่ใหม่เอี่ยมอ่องหลายคนอันสองคนนี้ก็ใหม่เอี่ยมอ่องเนาะอันนี้เล่นมาบ้าง
เป็นบ้าง
นี่ใหม่ อันนี้อุ้ย
อาจจะเป็นใหม่แบบแต่หน้าเก่า <laughs> อยู่นานอยู่นาน
<laughs> อันนี้ก็ใหม่มาค่ะ น้องๆแบบว่า10กว่าๆ10ปลายๆ20ต้นๆกันเองฝากด้วย
แนะนำเทคนิคอะไรยังไงการแสดงให้น้องๆบ้าง
น้องๆยังไงบ้างเออ
ค่ะก็คือเรื่องนี้ค่อนข้างอิน เพราะว่าเป็นแบบเพื่อนทำด้วย เราก็ค่อนข้างเหมือน มีส่วนร่วมในเบื้องหลังด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกดีเหมือนมาฝึกงาน <laughs> แล้วก็น้องๆน้องๆก็เก่งแล้วเราเหมือนแบบ มือเด็กเจนเนี้ย แนะนำอะไรไปค่อนข้างที่จะทำได้เลยอะค่ะ
แสดงว่าการแสดงเขาเลิศ
ตรงนี้
หายห่วง
มา
ตรงนี้ฟุตเขา train มาดี เราแบบว่าช่วยแนะนำนิดหน่อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจะให้คะแนนความเผ็ดร้อนของทั้งดราม่า sapphic เลยเนี่ย ให้สักกี่คะแนนพริกกี่เม็ดดีคะ
ค่ะ มุกว่าให้10เต็ม10ค่ะ เรื่องนี้คือเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นเรื่องที่หลากหลาย อย่างใน line up ของ FRT มีแบบ3เรื่องเงี้ย เรื่องนี้ก็จะเป็นเรื่องที่แบบ กระจายกระจายกระจัดกระจายกันมากว่าแบบใครไปคนนี้ไปนั่นคนนั้นไปนี่ คนนี้หวานคนนี้เข้มคนนี้ดุอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่า character ของทุกคนต้องชัด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วก็เรื่องนี้เขียนจากแบบตัวน้องๆแต่ละคนรวมถึงแบบบางส่วนของมุกที่เป็นครูนรินทร์เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะฝาก
ติดตามหน่อย
จะได้รับชมกันแล้วปีหน้า
ใครอยากจะฝากไหมอ่ะน้องนิกกี้มั่งนิกกี้ฝาก
ค่ะโอเคครับ
เข้ากลางเลยลูก
เลยนะคะครับผมก็ยังไงก็ขอฝากซีรีส์เรื่องใหม่ด้วยนะครับจากค่าย FRT Entertainment นะคะเป็นซีรีส์ Sapphic เรื่องที่3เอ้ยเรื่องที่2ในค่ายเลยแต่ว่าเป็นซีรีส์เรื่องที่3ของค่ายนะคะก็ พวกเราก็เป็นนักแสดงหน้าใหม่กันหลายๆคนเลยยกเว้นพี่มุกที่แบบเป็นอาจารย์ของพวกเรา
พี่มุกก็หน้าใหม่
พี่ก็ใหม่เรื่อย
ใหม่เรื่อยๆนั่นแหละค่ะยังไงก็ขอฝากซีรีส์ของพวกเราไว้ด้วยนะคะในปีหน้านะคะชื่อเรื่องว่า
ใหม่มาก
Shades ครับผม
เย้
ขอบคุณค่ะ
อะไร